ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มา ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายไล่สามศูนย์เนาะค่ะ คุณยายไล่สามศูนย์นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยตายเพิ่นว่าเนาะค่ะกะหลังจากนั้นเพิ่นกะ บ่ได้ฝันค่ะกะนกตัวเก่าตัวเดิมเนาะค่ะกะมาฮ้องบอกเลขคือเก่าเนาะค่ะกะฮ้องตัวเก่าค่ะ กะเพิ่นว่า เพิ่นได้กราบได้ไหว้เนาะค่ะ เพิ่นได้เฮ็ดหอเฮ็ดโฮงให้ เจ้าที่เจ้าทางของเพิ่นเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นก็มาจุดธูปขอเลขเนาะค่ะท่านผู้ชม กะ เลขเพิ่นนี่สิเป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม แนวทางเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายไล่พร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีจ้า
ค่
จ้า
สวัสดีค่
ะสวัสดี
จ้า
ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะคุณยายไล่
จ้า
ค่
ค่ะ
จ้า
ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายไล่อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่าคุณยายนี่เพิ่นมีเรื่องเล่าความฝันหรือว่าตัวเลขตัวใดมาเพิ่มเติมบ่เนาะคุณยายเนาะเป็นจังไดคุณยายรอบนี้
โอ้ยรอบนี้ไปไกลด้วยรอบนี้
ค่ะ
ไปไกลพุ่นไปอยุธยาพุ่น
อื
ไปหาผู้เฒ่าแก่เก่าเฒ่าแก่ยังนิยมชมชื่นแม่ใหญ่มีทุกคนเฒ่ามาหาแม่เออ
ม ค่ะ
เพิ่นว่าแม่แม่ใหญ่นี้จะเพิ่นหลายปีเลยเนาะเฒ่าแก่นั่น
ค่ะ
แม่ก็เลยพยายามหมู่พวกอู้หลายมีแต่คนเฒ่ามีแต่ลูกน้อยอู้มาหา เออ ลูกผู้หนึงน่ะเล่าเพิ่นตายได้ลูกผู้หนึงนั่นแม่ใหญ่นั่นละว่า
ค่ะ
แม่ใหญ่น่ะว่า ผู้ชุดท้ายลูกเล่ายัง มันเลี้ยงกันคือเลขแม่ก็สิตีให้ได้บาทเลขเลขแม่นี่พุ่นแม่อายุทยามันได้มาบอกนี่
ค่ะ
แม่ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอู้ยหมู่พวกนิยมส้มชื่นแม่ใหญ่ขนาดเลยเออเฒ่าแก่เก่าหัวเตอะหัวตื่นเออ
ค่ะ
ค่ะ
แปลว่าเพิ่นให้เลขตัวแม่สิตีแน่นี่ได้ ตามความพันนี่เล็กน้อยตายตายตายผู้หนึ่งได้ทางหน้า
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผู้เฒ่าอยู่กลางไหน อันเด็กน้อยผู้หนึ่งอีกอยู่ท้ายได้
ค่ะ
แม่สิตีศูนย์เก้าหนึ่งสูตรนี่เก้าหนึ่งเก้าสองแม่ว่า
อืม
ค่ะ
โอ้ยบอกมา เออเออ
อืม ค่ะ
คุณยายเพิ่นกะ
คนหัวลูกเนาะค่ะ
ต้องเพิ่นเนาะ
ต้องต้องแล้ว
ค่ะต้องแล้วค่ะ
คนคิงลูกเพิ่นว่าค่ะ
แต่ว่า
เออเออ
ผู้เฒ่านั้น
อยู่กลาง
อยู่กลาง
เล็กน้อย
เด็กน้อยออกก่อนเพิ่นก็บอกคุณยายว่าตายแล้วเด้อลูกข่อยผู้ย่างก่อน เพิ่นว่าจังซี่บ่
ผู้ผู้ผู้นาเนี่ยตาย
ค่ะ ผู้ย่างออกหน้าตายแล้ว
เออโตที่ชุดถ่ายบ่ตาย
ค่ะ
น้อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
เฮี้ยงข้างเราอยู่นี่
ค่ะ
ค่ะ
เออแม่ก็ว่าตีสะศูนย์เก้าหนึ่งตัวเก้าหนึ่งเก้าสองขึ้นได้
ค่ะ
ค่ะ
เก้าเก้าก็ได้นะ เลขชุดนี้
ค่ะเป็นจั่งใดคุณยายนกตัวนั้นกลับมาฮ้องอีกบ่
ค่ะ
ทับสองมือลูกก็ท่อเก่า
กลับมาอีกบ่ค่ะ
โอ้ พุ่นพุ่นห้องอยู่พุ่นเด้พุ่นพุ่นเขาไม่ได้ใต้นะแม่ว่า
อ๋อ อืมก็บ่ไกลเนาะค่ะเนาะ
บ่ไกลเด้พุ่นก็ห้องตัวเก่าเนาะ
อืม
ตัวนี้ก็ดังอยู่เด้อนี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ลูกเลขเลขลูกแม่โตเดียวกันเลยเลขไส้นั่น
อืมค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออกูบอกมันว่าเลขเจ้าตัวใดแม่กูก็เลยว่าโอ้ยมันคือเลขรถข่อยแท้มันว่าข่อยก็ฝันว่ารถข่อยเสีย
อื ม
ค่ะ
โตเดียวเลย
ของอาจารย์
ค่ะ
ย้ำอีกเทื่อ
ไส้เห็นบ่ค่ะ
เอออาจารย์ไส้นั่น
หนึ่ง
ค่ะค่ะ
ย้ำอีกเทื่อหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ
คุณยายตัวใด เพื่อเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นบ่ทันได้ติดตามคลิปแรก
เก้าห้าหกเก้าห้าหกนกนั่น
นกห้องนั่น
มา
นกห้องเก้าห้าหก
มามื้อแรกอยู่ต้นไม้อยู่ข้างหลังคุณยายเลยเนาะ
โอ้กระซ้ำอีกแล้วนี่นี่
บัดนี้มื้อต่อมามาอีก
มาอีกมองมาไก่ปานไหน
มื้อต่อมาก็มาอีก
ก็ก็อยู่แถวนี้ละ
ค่ะ
เว้าคือเก่า
เพิ่นก็ห้องค่ำเก่า
คำเก่า
อืมค่ะ
สามมื้อซ้อน
ค่ะ
เก้าห้าหกเก้าห้าหกแต่ว่า
ค่ะ
อืม
บ่นำคือมือมือทมิดมือเลี้ยงเพิ่นไหน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
โอ้ยจนเฮาจื้อได้อีหยังแล้วคือคักคือแน่เฮาก็ว่าเฮาไผหยาพ่อใหญ่หนีไปพุ่น
แต่ แต่มื้อแรกนั่นเพิ่นห้องไว้แม่นบ่
ห้องไว้เป็นห้องดู
อืมเพิ่นห้องดู
ซ้ำอยู่บาดนี้เมื่อคืนกับแก่ห้องห้องว้าตูเก่าบ่เว้ยกับแก่ห้องแม่
เพิ่นห้องจั่งใดค่ะกับแก
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดสองเทื่อเท่านี้โชคโชคโชคเฮาว่าสิ
ก็เลยเว้ารับเลย
เว้าลัดเลยนะเป็นอย่างมีเก่าอยู่
ค่ะ อืม
ค่ะ
แต่ว่าเก่ามากนี่
เออมาอยู่ใต้อยู่หัวหมู่
ค่ะ
แต่ว่า
เพิ่นห้องให้
ฝันรอบนี้นี่คือ
ก็แก่มันก็บอกคิวเลย
ศูนย์เก้าหนึ่ง แต่ว่าพี่แต่ว่า
ศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าสอง
ค่ะบัดในความฝันของคุณยายมื้อนี้คุณยายให้มาศูนย์เก้าหนึ่งเนาะคุณยายเนาะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
บัดแต่ว่าไอ้ที่ว่านกฮ้องนั่นคือเป็นความจริงบ่แม่นความฝัน
ความจริงความจริงบ่ได้พันดอกลูกมาห้อง
ค่ะ
ค่ะ
มือแต่งค่ายเพิ่นนั่นอยู่อ้อย่อคู่ให้ศาลนี่
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็มาห้องเลยสามโมงเช้าอ้าวแม่ว่า
ตอนเฮ็ด
ค่ะ
พ่อก็บ่ได้อยู่ดอก
ตอนเฮ็ดหอเฮ็ดโรงให้เพิ่นนั่นเนาะ
แล้วแล้วกินข้าวกินน้ำสบายเขาเราให้ไก่โตสบายพอแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะแต่ว่า
เรียบร้อยอิ่มบ่ได้แม่ก็พะยาบัด
แต่ว่า
อืม
พ่อขึ้นไปทั้ง
ค่ะ
เพิ่นบ่ฮู้ดอกพ่อใหญ่เคนน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ทำพิธีคือเก่า
แต่
ก็ทำพิธีมันก็บอกแล้วว่าว่านั่นไหนไหน
เนาะ
แต่ว่าเพิ่นได้จุดธูป
ก็บอก
แต่
จุดเทียน
เพิ่นบอกแล้ว
ว่า ก็ลมแห้งเนาะก็บ่ยอมหมอดเนาะเทียนเนาะ
บ่บ่มอดหมดตัวนึงก็บ่มีมาตองเพิ่นได้
บ่หมอด
ยังยัง
แต่กี่เม็ดจริงๆเด้อ
ยังควรเนาะยัง
ค่ะค่ะ
ค่ะแต่ว่า
ควรอยู่
แต่ว่า
เพิ่นรักษาได้คือกันเด้อ
แต่
ค่ะ
เจ้าที่
ว่า อั่น เพิ่นก็ได้ขอโชคขอลาภเนาะ ถ้าผู้ใดโชคดีหรือ
เออเว้าโลด
มี
มีน้ำมุกน้ำใจเนาะ
มีโชค มีน้ำอกน้ำใจ เพราะว่า
บอกไปโลด
คุณตาคุณยายนี่เพิ่นอยากได้ศาลเนาะค่ะเนาะ
เราบาบุญ
ศาลที่มีหลังคาค่ะเพราะว่าจักหน่อยนี่สิฝนตกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
มันหลงมานะส่งชื่อเอ้ย
เพิ่นก็ได้เชิญ
โอ้ยแม่นอยู่เด้อ
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าไร่เจ้านาเจ้าห้วยเจ้าฮ่องนี่ล่ะค่ะมา
เออบ่ให้เอออย่าต้องอย่าซูน
มาร่วมโตกันอยู่นี่เนาะ
อยู่
เออ
ค่ะ
เพิ่นได้
เออ
ค่ะ
เลี้ยงได้เส้นได้วาย
กินเลี้ยงเท่านั้นเลยเฮาถือแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยถือเพิ่นนี่
ถ้า ผู้ใดถือ
ขอลูกขอหลานตัว
หรือว่าโศกมานกะ
เออ
ซอยกันเฮ็ดเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะแบ่งปันช่วย
ผู้ละ
แบ่งปัน
กัน เฮ็ดบ้านที่มีหลังคาให้เพิ่นอยู่
นี่
จักหน่อยฝนก็สิมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ง่ายเดือนห้าเดือนหก
ค่ะ
เพราะว่าคุณตากับคุณยายก็กำลังบ่ถึงเนาะค่ะเนาะแต่ว่า
เด้อ โอ้ยไม่ใหญ่เท่าแล้วลูกเอ้ย
ค่ะ
ค่ะ ก็ผู้ใดมีจิตศรัทธาก็ ได้โชคได้หมานำ
เออโชคมันให้
คุณตาคุณยายก็แบ่งปันมาร่วมทำบุญซอยกันค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
ให้มันดังเลยนะนี่
เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภเป็นประจำล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะแต่ว่าตัวเลขที่คุณยายมักแห้งงวดนี้มักตัวใด
แม่ก็มักอยู่นี่แม่มักเรื่องนกนี่มันมันบ่แม่นความผันแม่นบ่
ค่ะ
นี่แม่ก็มักได้นี่
ค่ะ
เออ แต่ว่าเลขชุดนี้แม่ว่ามีเก่านะ
ค่ะ
แม่ก็คิดว่าเก่าหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เก่าหนึ่งเก่าสองคือไปที่
ค่ะ
ค่ะ
เก้าหนึ่งเก้าสอง
เออ
ค่ะค่ะ
มันพันใจผู้เฒ่าไปไปบ้านเก่าเฒ่าแก่เก่าอยู่อยู่สิยา
อืม
ไปคนนิยมชมชื่นแม่โอ้ยผู้นั้นก็ไม่ใช่ไล่ผู้นี้ไม่ใช่ไล่แล้ว
ค่ะ
เออแม่ก็ชื่นมุกชื่นใจ
อืม
เฒ่าแก่ก็ลุงช่วยฉันเบิ่มแก่พ่อใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเฮ็ดให้เราโลด
ค่ะ
เออช่วงนั้น
ค่ะ
เพิ่นเห็นเพิ่นก็ดีใจเนาะ
ดีใจเพิ่นว่าเพิ่นว่าคิดได้เว้ยมันยายหนูพยายามยามหมู่เฮาได้
ค่ะ
แล้วเอาเอาเด็กหน่อยไปนำได้พยายาม
ค่ะ
เพิ่นท่าไปแต่งโตอยู่ห้องไหนบ้านนี้ลุงอีดเพิ่นบอกพ่อโลเพิ่นเฮ็ดอยู่แล้วนะเรื่องม่วนโอ้เพิ่นว่าอันไข่ดอกน้อพ่อใหญ่มีคนมานำอยู่เพิ่นว่า
ค่ะ
ระหว่างที่
ค่ะ
ความพันแม่ได้นี่
อ๋อความฝัน
ก็เห็นเราอีหลี
ค่ะ
เราท่าแป้งแต่งตัวเราเอาเด็กหน่อยไป
ค่ะ
นี่เราจะว่ามันมันของใจอยู่นี่เด็กหน่อยมันตรงมีหนึ่งนะ
ค่ะ
บาดหมู่พวกเฮาก็มาคนเฒ่าเนาะ
ค่ะ
คนเฒ่าก็มามาเถียงเฮาทีล่ะ
ค่ะ
เออเพราะว่าเราเราสิไปยามหมู่กูได้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ยายนะ
ค่ะ
พยายามแม่ก็สื่นมุกสื่นใจเฒ่าแก่มันก็เลยบอกพ่อโลกพ่อใหญ่เคน
ค่ะ
อืมช่วยฉันลุงลุงช่วยฉันเอาแกบขึ้นเผาเตา
ค่ะ
คือเก่าเหล่า
ค่ะ
อุ้ยมันเว้ายังว่าคือแม่ทำงานทำการยังว่า
ค่ะ
สื่นมุกสื่นใจเพิ่นเห็นหน้าแม่นะ
อืม
เขาคือหอดอยู่แล้ว
ค่ะ
มาเท่านี้ล่ะลูกแม่ฝันสิล่ะ
ค่ะ ค่ะความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่บ่มีดอก
ค่ะซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
มันได้แล้วเพิ่นเขาพยายามเด้พยายามไกลๆพุ่นเลขมันสิไกลเลขมันสิขึ้นสูงก็บ่ฮู้จักว่าไกลๆนี่อยู่สยาพุ่น
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณยายหลายๆเนาะค่ะเนาะที่มาให้
บ้านกลับมาบ้านเก่าแม่นบ่
ความฝันแนวทางตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายไล่สามศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมคุณยายไล่สามศูนย์นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยเนาะค่ะเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยเพิ่นว่าเด็กน้อยตายเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นกะหลังจากฝันเห็นเด็กน้อยแล้วเพิ่นกะเฮ็ดหอเฮ็ดโฮงเนาะค่ะตัวนี้เป็นความจริงเนาะค่ะบ่ได้ฝันเพิ่นได้เฮ็ดหอเฮ็ดโฮงให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่าหอห้องเพิ่นกะสร้างอยู่นี่ล่ะค่ะสร้างอยู่ต้นไม้เพราะว่าบ่มีหลังคาเนาะค่ะบ่มีหลังคามุงค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าย่ามฝนนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมย่ามฝนมานี่กะสิเปียกเนาะค่ะ เปียกเพิ่นกะ บ่มีหลังคาค่ะหัวห้องของเพิ่นบ่มีหลังคาเนาะค่ะ ค่ะเลขคุณยายไล่เขาเนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดมีโศกมีลาภกับคุณยายไล่เนาะค่ะกะขอร่วมบริจาคทำบุญเนาะค่ะ เฮ็ด ศาลพระภูมิน้อยให้เจ้าที่เจ้าทางของคุณยายไล่สามศูนย์นี่เด้อค่ะ ค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกะศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง กะ ตัวเลขนกห้องบอกเนาะค่ะกะเก้าห้าหกเนาะค่ะ เก้าห้าหกกะจิ้งจกห้องเนาะค่ะจิ้งจกห้องเพิ่นกะ เก้าเจ็ดเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ สิบหกมีนาสองห้าหกเจ็ดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ